เดี๋ยววันนี้ฟุกจะพาไปดูรถครอบครัวนะครับ ประตูไฟฟ้าด้วยกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ที่เขาให้มานะครับ จะพอใช้งานขนาดไหนและมีออปชั่นอะไรให้เล่นบ้างนะครับ มาในราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ซึ่งถูกกว่าป้ายแดงถึง สามแสน กว่าบาทครับ
Audio Jungle.
สวัสดีครับ อยู่กับเซลล์ฟุกอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์รถยนต์กอริลล่าคาร์นวนครนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้า Toyota Sienta แล้วนะครับผมเนาะอ่ะเป็นรถ Toyota นะ บอกเลยว่าเป็นแบรนด์หลักนะครับ ที่มีรูปลักษณ์เนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะครับผมเนาะโดดเด่นมากบนท้องถนนนะครับ ตัวรถเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะมาจากโรงงานนะครับผมอ่าทางเราเนี่ยต้องบอกว่ามีการเก็บสีนะครับมีการเก็บสีให้เนาะเพราะว่าเราเนี่ยก็ขายรถตามสภาพอยู่แล้วนะครับ ตรงไหนที่มัน เกินที่จะเยียวยาเนี่ยอันนี้เรารับประกันให้แล้วก็มีการซ่อมบำรุงให้กับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ดจนปี สองพันสิบแปด นะไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่ารถจะมีปัญหาหรือเปล่าเพราะรถคันนี้เนี่ยเราตรวจมาแล้วว่าไม่มีพลิกคว่ำนะครับไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับถ้าลูกค้าตรวจเจอนะครับขับไปแล้วนะครับเครื่องมีปัญหานะครับจากการอาการชนหนักมานะครับหรือว่าอาการจมน้ำมาเรารับซื้อคืนทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มไปเลยนะครับไม่มีหักค่าใช้จ่ายนะจ๊ะเรามาดูด้านหน้ากันก่อนดีกว่านะครับรูปทรงด้านหน้าเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับทาง Toyota เนี่ยก็ออกแบบมาให้รถเนี่ยดูมีเอกลักษณ์กว่ารุ่นอื่นนะครับทำให้แยกออกได้ง่ายนะครับกับไฟหน้านะครับที่เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับส่องสว่างได้กว้างกว่าเดิมนะครับและไม่แยงตาคันด้านหน้าด้วยนะครับมีไฟ Daytime Running Light ให้นะครับสีอ่าเป็นสีขาวนะยาวตั้งแต่ ขอบตรงนี้นะครับนี่เป็นตัว C โค้งมานะครับยาวมากๆนะครับไฟสถานะไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี ครบเซตเลยนะครับด้านหน้านะทั้งสองข้างนะครับด้านหน้าเนี่ยมีกระจังหน้าที่ใหญ่มากๆนะครับแล้วก็เอาไว้รับลมนะครับทำให้เครื่องเย็นอ่าทำให้เครื่องยนต์นะครับไม่ร้อนนะครับเวลาเราเดินทางไกลนั่นเองรถคันนี้จะอเนกประสงค์ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในเนาะอ่ะอีกทีหนึ่งนะครับมาดูล้อก่อน ล้อเนี่ยจะเป็นล้อนะครับเป็นล้อแม็กจากโรงงานนะครับอันนี้เป็นตัวท็อปนะลืมบอกรุ่นนะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Sienta นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เป็นตัว V ตัวท็อปสุดใช่ไหมอ่าตัวท็อปสุดนะครับผมน้ำมาในล้อแม็กนะครับขนาด สิบหก นิ้วนะครับดอกยางเนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะครับผมแล้วเรามีรับประกันหลังการขายให้นะครับใครอยากเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ใส่แม็กซิ่งนะครับผมเนาะเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะครับก็สอบถามมันเข้ามาได้เยอะๆนะจ๊ะอ่ะมาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างของตัวรถเนี่ยบอกเลยว่ารถเนี่ยมันไม่ได้สูงมากนะครับประตูด้านหน้านะครับขนาดใหญ่บานใหญ่เลยขึ้นลงสะดวกสบายมากๆนะครับนี่ เอ่อคันนี้มันจะดีอย่างหนึ่งมันไม่มีขั้นเขาเรียกว่าอะไรขั้นระหว่างการขึ้นอะสเต็ปการขึ้นรถอย่างเงี้ยครับมันจะมีน้อยมากนะครับทำให้สะดุดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นไปได้ยากเหมาะกับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุด้วยเนาะเพราะว่าประตูคันนี้มันเป็นอ่าประตูไฟฟ้านะครับทำให้เปิดง่ายเราจะเปิดผ่านรีโมทก็ได้นะครับหรือว่าจะเปิดจากที่มือจับนะครับหรือว่าคนขับเนี่ยก็เปิดให้ได้เป็นประตูอัตโนมัติไฟฟ้าทั้งสองบานเลยนี่นี่มันคือเอาผาดย่อส่วนชัดๆนะครับแต่ในราคา แบบถูกกว่าป้ายแดงนะย้ำว่าถูกกว่าป้ายแดงถึง สามแสน บาทเลยนะท่านผู้ชมป้ายแดงเนี่ยราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับซึ่งอันเนี้ย ราคาของเราเนี่ยมันถูกกว่าอยู่แล้วนะครับและใช้เงินออกรถน้อยกว่าด้วยนะครับเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับอ่ะด้านข้างไม่มีอะไรมากนะครับจะเรียบหรูแบบนี้นะครับแต่อันนี้เขาคิดค้นมาให้ด้วยความเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับเขาจะมีนี่ ช่องตรงนี้นะครับเป็นกระจกนะครับถ้าผู้โดยสารตอนหลังนะนั่งอยู่ด้านหลังนะครับก็จะมองออกมาทางนี้ได้ทำให้ไม่รู้สึกอึดอัดและทำให้รถเนี่ยมีทัศนวิสัยที่ดีขึ้นเวลาอยู่ในรถนั่นเองนะครับอ่ะมาดูตอนท้ายนะครับ ตอนท้ายของคันนี้นะครับบอกเลยว่าใหญ่มากๆนะครับแบบไม่แพ้รถตู้เลยนะมันเหมือนรถตู้มินินะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในก่อนละกันอันนี้เป็นแบบ มันเปิดด้วยระบบไฟฟ้าคือมันกดเป็นปุ่มไฟฟ้านะครับแต่ไม่ได้เปิดขึ้นเองนะไม่มีระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับตรงนี้นะด้านหลังนะครับสามารถเก็บของได้นิดหน่อยนะครับผมเนาะเวลาเดินทางเจ็ดคนอย่างเงี้ยนะครับมันจะสามารถวางสัมภาระได้อีกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้า เราไม่อยากเก็บสัมภาระนะครับเราไม่ได้เดินทางเยอะขนาดนั้นเราไปกันสามคนสี่คนนะครับอันนี้เบาะสามารถปรับพับได้ นะครับ พับลงไปได้เยอะเลยนะครับแล้วก็ใส่สัมภาระเข้าไปได้อีกนะครับตรงนี้ยังไม่พอนะเดี๋ยวผมจะพับเบาะให้ดูด้วยนะครับเนาะว่ารถคันนี้มันอเนกประสงค์ขนาดไหนนะครับที่บอกว่ามันไม่มีขั้นบันไดนี่เลย มันไม่มีจริงๆท่านผู้ชม มันไม่มีขั้นบันไดนะครับเวลาเรายกของลงเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องแบบหลบขั้นบันไดแล้วก็ยกลงมาอีกทีนึงเราสามารถลากแล้วก็วางของลงมาได้เลยนะครับอย่างง่ายดายนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเอาเบาะขึ้นก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนะครับอ่ะที่สำคัญนะครับเวลาขึ้นไปด้านหลังเนี่ยเบาะด้านหลังนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องแบบคนหลังอ่ะมันจะชอบนั่งหลังตรงแบบนี้เนาะแบบรถแบรนด์หลักๆอ่าจะบอกว่าไงดี Fortuner ได้ไหมแบรนด์เดียวกันเนาะเราเปรียบเทียบกับ Fortuner ดีกว่าถ้าเป็นเจ็ดที่นั่งเหมือนกันนะด้านหลังมันจะไม่สามารถปรับเบาะเอนได้นะครับเพราะว่ามันจะติดไอ้ตัวนี้แต่คันนี้นะครับเขาเว้นที่เหลือไว้ให้นะครับสามารถปรับเอนลงมาได้อีกหนึ่งระดับนะครับทำให้นั่งสบายมากขึ้นนะผมลองขึ้นไปนั่งแล้วก่อนที่จะมารีวิวให้กับลูกค้าดูเดี๋ยวจะขึ้นไปนั่งให้ดูด้วย อ้วนขนาดนี้นะครับผมเนาะรูปทรงตัวใหญ่ล่ำๆแบบนี้นะครับก็สามารถนั่งตอนหลังได้อย่างสบายเลยนะครับอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับตอนหลัง เดี๋ยวเราพาไปดูในตัวรถดีกว่านะครับ <coughs> นี่อ้าวลืมไฟนะครับไฟด้านหลังนะครับอาจจะพาไปดูไฟด้านหลังนิดนึงไฟด้านหลังเนี่ยจะมี แอล อี ดี นะครับเป็นผสมไฮโดรเจนนะครับผมเนาะไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นไฟไฮโดรเจนกับไฟถอยนะครับทำแบบพวกนี้มันเป็นไฟที่มันกระพริบอะเนาะเวลามันเสียมันจะเสียได้ง่ายนะครับมันก็เลยเขาก็เลยใส่มาให้เป็นไฟไฮโดรเจนนะครับซึ่งจะได้เปลี่ยนได้แล้วหลอดไม่แค่ไม่กี่สิบบาทเองนะครับอ่ะก็ถือว่าประหยัดไปแต่ใครอยากได้เป็น แอล อี ดี ทั้งอันนะครับอันนี้ทางเราก็สามารถติดตั้งให้ได้นะครับในราคาพิเศษเหมือนกันราคาโปรโมชั่นเดี๋ยวเราให้ราคาโรงงานเลยใครชอบแบบไหนก็เข้ามาดูที่เต็นท์ก่อนได้นะครับอ่ะเราไปดูด้านใน อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับว่ารถของเราเนี่ยมันสามารถเปิดได้หลายแบบนะครับไม่ว่าจะเปิดผ่านอ่ะลองปลดล็อกรถก่อนนะ นี่ไม่ว่าจะเปิดผ่านรีโมทนะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถขึ้นไปนั่งบนรถได้อย่างง่ายดายเลยนี่นะครับความสูงของรถเนี่ยมันพอดีมากนะครับ full turn ขึ้นได้เลยนะครับอ่ะ ดู นะครับขึ้นรถเนี่ยสบายๆแล้วเราก็ยกขาขึ้น นี่นั่งสบายมากและยังปรับเดินหน้าถอยหลังได้อีกนะ นี่แน่เป็นยังไง สนุกเลยนะครับแล้วตรงนี้ปรับเอนได้อีกนะ อ่าเบาะสามารถปรับเอน นั่งสบายมากๆนะครับมันปรับการใช้งานได้หลายรูปแบบมากนะรถคันนี้นะครับอ่ะถ้าสมมุติเราไปกันสามคนอย่างเงี้ยหนึ่ง สอง สามมีผมนั่งอยู่ด้านหลังก็สบายๆเลยสี่คนก็ยังสบายอยู่ห้าคนหกคนนะครับก็ยังไปได้ไปได้สูงสุดถึงเจ็ดคนนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูการเปิดประตูอีกแบบหนึ่งแล้วกันปิดก็สามารถกดได้นะ เน่นะครับกดผ่านรีโมทได้เลยนะครับ แล้ววิธีการเปิดอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือดึงที่มือจับได้เลย แล้วมันก็จะเปิดอัตโนมัติ เหมือนเอาผ่าทุกอย่างการใช้งานเหมือนประตูของเอาผ่าทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่ามาในราคามาในขนาดเล็กนะครับและราคาถูกมากๆนะครับผมเนาะคุ้มมากๆและได้รถปีใหม่ขนาดนี้นะครับผมเนาะถือว่าสวยงามนะครับคุ้มค่ามากๆนะครับตรงจอนะครับจอแสดงนะจอแสดงผลเนี่ยมันจะซิงค์นะครับกับด้านหน้าด้วยนะครับ นี่จอนี้เป็นจอของ Toyota เลยนะครับจอแท้เลยติดมาจากโรงงานเลยนะครับอันนี้จะเป็นจอที่ซิงค์จากด้านหน้านะครับหรือว่าจะเปิดแยกกันก็ได้นะครับผ่าน ยู เอส บี นะครับก็คือเราเซฟถังใส่แฟลชไดรฟ์มานะครับเอามาเสียบเข้ากับตัวจอนี้นะครับก็สามารถเปิดได้อย่างอิสระเลยแยกกันนะครับด้านหน้ากับด้านหลังด้านหน้าก็สามารถนะครับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรดู Entertainment ได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นจอทัชสกรีนนะด้านหน้านะครับด้านหลังจะเป็นจอแบบดิจิตอลธรรมดานั่นเองนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะครับว่าด้านหน้าเขาให้ option อะไรมาบ้างนะครับแล้วตอนนี้นะครับก็มาอยู่ทางด้านหน้านะครับฝั่งคนขับนะครับเรามาดูกันว่ามันมีอะไรมาให้อ่าคนขับเนี่ยได้ใช้บ้างนะครับอย่างแรกเลยพวงมาลัย multifunction นะครับทั้งสองข้างนะครับก็มีมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าถ้าเป็นด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นฝั่งคุม Entertainment ทั้งหมดนะครับด้านขวานะครับก็จะคุมหน้าจอเรือนไมล์นะครับมันจะบอกสถานะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการสิ้นเปลืองของน้ำมันนะครับน้ำมันเราเหลือวิ่งได้อีกกิโลนะครับผมเช็คเลขไมล์ตั้งทริปนะครับในการ วิ่งจากจุดนี้ไปจุดนี้ใช้ประมาณกี่กิโลไปกลับอย่างนี้เนาะก็สามารถทำได้นะครับและรถคันนี้นะครับเบรกเนี่ยเบรกมือเนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้นะด้านข้างเนี่ยมันจะไม่มีคอนโซลสูงๆนะครับมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาให้เกะกะอย่างนี้เนาะมันก็จะมีพื้นที่ใช้สอยได้เยอะเหมือนกันนะครับวางข้าววางของเหน็บเอกสารอะไรอย่างนี้ต่างๆได้มีที่วางแก้วให้หนึ่งจุดนะครับตรงกลาง นะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับและคนขับนะครับกับผู้โดยสารที่นั่งด้านข้างคนขับเนี่ยก็จะมีรูตรงนี้ นะครับเป็นที่วางแก้วขนาดใหญ่เลยนะครับทั้งสองข้างนะครับและมีช่องวางของวางมือถือนะครับใส่เศษเหรียญเศษอะไรอย่างนี้ใบเสร็จทางด่วนก็สามารถเก็บในนี้ได้ยังไม่พอยังมีช่องในนี้อีกนะครับนี่นะครับและด้านข้างประตูนะครับก็สามารถใส่ขวดน้ำได้นะครับแล้วก็เก็บนะครับพวกอของเล็กน้อยๆเอกสารที่อยู่ในรถนะครับสำหรับครอบครัวแบบนี้ ถือว่าครบครันทีเดียวนะครับอ่ารถคันนี้นะครับเป็นกุญแจแบบ keyless ด้วยนะครับลืมบอกตั้งแต่แรกเป็นกุญแจแบบ keyless นะครับเพียงพกติดตัวไว้นะครับก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับปลดล็อกรถได้นะครับ อ่าเอ๊ะไม่แน่ใจตัวนี้น่าจะปลดปลดล็อกรถไม่ได้จาก จากการจับมือจับเนาะต้องกดผ่านรีโมทนะครับ นี่คือข้อเสียของเขาอย่างหนึ่งนะครับแต่ เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆนะคะอ่ะอันนี้หน้าจอนะครับ Entertainment นะครับจะเป็นแบบ touch screen นะครับสามารถรองรับ Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะครับสามารถเชื่อมต่อได้นะครับและ สามารถดูหนังได้นะครับเปิดหนังจากโทรศัพท์นะครับอ่ะเรามีโทรศัพท์อยู่หนึ่งเครื่องนะครับแล้วก็ต่อเขาเรียกว่าอะไรต่อบลูทูธนะครับผมเนาะกับหน้าจอเนี่ยสามารถเล่นได้เลยโดยผ่านแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแยกให้ดูดีกว่านะครับว่าใช้จอหน้ากับจอหลังเนี่ยมันลิงก์กันได้ยังไงบ้างนะครับอ่ะที่บังแดดนะครับมีกระจกมาให้นะครับทั้งสองด้านเลยนะครับทั้งคนขับและด้านข้างคนขับนะครับเป็นแบบสไลด์ด้วยนะครับผมไฟแผนที่นะครับอ่านแผนที่ด้านหน้ามีให้นะครับตอนหลังก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับส่องสว่างทั่วถึงทั้งคันแน่นอนที่สำคัญรถใหญ่ขนาดนี้นะครับกว้างขนาดนี้ที่ขาดไม่ได้เลยคือแอร์ตอนหลังครับท่านผู้ชมนี่ มีช่องแอร์ตอนหลังขนาดใหญ่นะครับส่งนะครับแอร์นะครับความเย็นมาถึงห้องโดยสารตอนหลังสุด ได้อย่างทั่วถึงเลยนะครับเย็นสบายทั้งคันแน่นอนนะจ๊ะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เนี่ยบอกเลยว่าการดูแลรักษานะครับการ maintenance การขับเคลื่อนเนี่ยประหยัดน้ำมันมากๆแล้วก็ค่า maintenance เนี่ยประหยัดมากๆนะครับอะไรหาง่ายแต่ออกรถกับเราเนี่ยไม่ต้องกลัวเรารับประกันหลังการขายให้นะครับว่ารถเราเนี่ยดีทุกคันนะครับเรามีหน่วยงานจากญี่ปุ่นมาตรวจสอบด้วยคือ Good Inspection ก็มารองรับการันตีคุณภาพของรถให้กับเราด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างดีกว่าในส่วนของเครื่องยนต์นะครับไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์เครื่องยนต์ เครื่องยนต์เนี่ยใหม่มากๆนะครับอันนี้เหมือนจะรองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า นะครับเพราะว่าเป็นฝาขาวแล้ว อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า นะครับ เก้าหนึ่งเก้าห้า ก็สามารถเติมได้นะครับเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันคุ้มค่าจริงๆและเป็นรถปีใหม่ด้วยนะครับให้ดูชุดไฟหน้านิดนึงตากล้อง เป็นยังไง อย่างเท่นะครับไฟเนี่ยที่เห็นเนี่ยมันจะเหลืองๆก่อนนะครับอย่างแรกเลยพอมันได้ความร้อนหรือเราวิ่งไปสักพักหนึ่งมันจะเป็นสีขาวขาวแบบขาวเลยขาวเหมือน แอล อี ดี แบบปกติทั่วไปเลยนะครับอ่า สวยมากนะครับ ตัวทงตัวถังเนี่ยไม่มีการชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ เรารับประกันให้นะจ๊ะ ถ้ามีชนหนักพลิกคว่ำมานะครับ หรือจมน้ำหนักๆ รถวิ่งต่อไม่ได้นะครับ รถมีอาการหนักนะครับ เอาไปเช็คที่ศูนย์แล้ว เอาไปตรวจที่ศูนย์มาขึ้นโค้ดว่ารถคันนี้มีการเคลมผ่านประกันนะครับ แบบชนหนักมากแบบนี้นะครับ ผมจนรถเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ เราจะซื้อคืนทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับอ่ะที่สำคัญอย่าลืมนะครับ ออกรถที่เต็นท์รถยนต์กอริลล่าคาร์ของเรานะครับใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ย้ำอีกทีราคารถคันนี้นะครับ ที่อยู่กับเรารถปี สองพันสิบเจ็ด จดปี สองพันสิบแปด คันนี้ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งถูกกว่าป้ายแดง สามแสน กว่าบาทนะ ราคาป้ายแดงตอนนี้อยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ และผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนี้นะครับสำหรับลูกค้าพนักงานบริษัทเนี่ย เราสามารถทำดอกเบี้ยพิเศษทำให้ผ่อนต่ำกว่านี้ได้ เราผ่อนชำระสูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ งวดนะครับ ใครที่สนใจอยากจะออกรถกับเต็นท์รถยนต์กอริลล่าคาร์ของเรานะครับ อยากให้เซลฟุกเป็นคนดูแลเคสนะครับ ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ทางคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับอ่ะวันนี้เราฝากกันไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปต่อไปเนี่ยฟุกจะนำรถรุ่นไหนนะครับ มานำเสนอให้กับลูกค้าอีกนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย คอมเมนต์ดีๆกับช่องเราหน่อยนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปข้อมูลตรงไหนไม่ครบถ้วน ลูกค้าสามารถแนะนำมาได้นะจ๊ะ เราจะนำไปปรับปรุงต่อไปนั่นเองครับ วันนี้เสี่ยฟุกขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ